เดียวก็ว่าก็เธอมันใครไม่ทำให้เงาใจในสกุลฉันไม่เคยจะเบื่อถ้าว่าเธอจะบ่นฉันก็ไม่ก็ที่ไม่เอาในจะเวียนก็ว่าก็เธอยังกระตืออยากให้รู้
ดังๆ
มาแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเวียน และไม่อยากแค่อะไรไป ไม่ฉันมาฉันลุก
ฮัลโหล
ฉันนอนฉันไปยอมฉันหมดทั้งใจ
อ 1,000
ไม่ได้ทำก็เซ็กในเสมอ ก็เธอ
วียรีน1,000
และเป็นจะไปแล้วใคร
เพียงแค
โอ่
ความรัก
1,000
ดังนั้นไม่ใช่
เท่านั้นไม่ชืดไม่จาง
บาเยิร์น 1,700
โล กไม่ อาจว่างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเวียนก็ว่าก็เชิญมาคือใครไม่ทำให้เหงาใจในสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อแล้วว่าเธอจะบ่นฉันมาก็เป็นคนที่ไม่เอาไหนจะเวียนก็ว่าก็เชื่อ ไม่อยากให้รู้ว่าเธอเหมือนกัน ก็เชื่อน่ารัก เวลาก็เธอเบื่อ น้องอะไร นี่ไงเจ๊เต้นมาส่งเข้าแล้วแอบไปซ่อนไว้ตรงนี้นี่เอง
หนังสืออะไรลูก
จบหรือยัง
ยังไม่จบ มันอยู่ใต้ผ้าห่มทำไม พี่กีบอกว่าไม่เห็นนี่นา
โอ้
กลับไปให้หน่อย เร็วๆเดี๋ยวแม่จะคอมถ่ายไว้ เฟซบุ๊กแล้วจะเวียนก็ว่ากันเฉย รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกขาใช่ รถไฟจะไปโคราชแต่ป้าคือราชกุจุก
ดูขี้มูกนี่นะสั่งขี้มูกเร็ว
จะเพิ่งใส่